เต็มถุงแล้วปลาบึกใหญ่ ปลาบึกใหญ่ปลาบึกใหญ่ โอ้ครับ สุดยอดสุดยอด เออมันน่ะ เอาขึ้นมาแล้วครับเซียนแพ้ ปลานิลตัวใหญ่ๆ อ๋อ เอาครับเรื่องมันน่ะโอ้ได้หลายแล้ว เต็มถุงเต็มถุงหมานหมานหมานครับ สวัสดีครับนี่ก็พบกับพญเดงงัวงามครับช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้พญเดงก็พาพี่พาน้องมาเล่นน้ำหาปูหาปลาก็แล้วครับ มื้อนี้มาทางบ้านหนองคูใหญ่ตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือครับมื้อนี้ มาชมเซียนปูเซียนปลาสิหมานกันบ่ครับมื้อนี้ บรรยากาศร้อนๆเล่นน้ำเย็นๆครับเอาละครับได้ เวลาระทึกใจแล้ว เซียนแหเซียนปลาก็ได้เวลาแล้วครับพี่น้องคุณบึ้มบั่มบึ้มบั่ม ไปมาลุ้นเบิ่งว่าไผจะได้น้อยได้หลายมื้อเนี่ย เอาละครับแหแรก แหแรกครับแหแรกหมานวะ เออ หมดครับ เริ่มวานกันแล้ว บรรยากาศดีๆครับอากาศร้อนๆ เป็นไดน้อแหแรกบาทแรกแหกหมานโอ้ โอ้แหแรกแม่ ของแท้ของแท้แหแรกแหกหมานมาเนี่ยเอ้ยวันน่ะ เอามาลุ้นน้ำกันครับส่วนมากเซียนแพ้สิได้หลายครับเพิ่ง บรรยากาศดีๆ เจ้าบาทครับวันเนี่ย
ที่ที่สองครับ
โอ้แพ้กับสี่ร้อยแหกับสองร้อยครับเซียนฟังสองร้อยคือเก่าละปกติต่ำ พอได้เล่นน้ำเย็นๆมาเนี่ยบรรยากาศ ถึงได้เล่นน้ำถึงได้ปลาพร้อม เอานี่ เอาละครับคุณ
ตัวเดียวอ่ะ
โอ้หมานรอบแรกแหกหมานในตัวน้อย รุ่นกันไปเรื่อยๆครับรุ่นกันไปเงาอันนี้สงสัยสิ สงสัยจะเจอของไง ของไงของไงครับมารุ่นเหนือกัน ต่อไงเจ้ ของใหญ่ของใหญ่
นั่งกินเย็นนะ
ใหญ่ทั้งหมดน่ะเออมันตัวใหญ่เออตัวนั้นตัวใหญ่ครับ ปลา ปลาสูตรปลาสูตรปลาขาวสูตรใหญ่ครับเบิ่งแพนนั่นตัวใหญ่เลย เบิ่งเบิ่ง
บ้านน้องที่ถือปลาแปลว่ามีปลา
มีมี เอาละครับเซียนแหเซียนแพ้ก็เริ่ม ทยอยได้ครับมีตัวใหญ่ครับรุ่นไส้โลขึ้น
เกษตรครับ ลูกศิษย์กัน
ปลาก็มีหลายแบบหลายแนว รุ่นกันไปเรื่อยๆรุ่นกันไปยาวๆไปได้หน่อยได้หลาย เอาละครับมาเบิ่งเซียนฟังโอ้ของแท้เด้เนี่ย คือเอาไปสั่งไปเนี่ยสิได้รางวัลน้ำเพิ่นอยู่ตัวเนี่ย
ว่าครับ
เออมันน่ะ บ่เกินเด้ เอา
ประมาณเดียวกันนะครับเจ็ดแปดโล
บรรยากาศดีๆครับเลาะเลียบเขียบฟังไปนี่แหละไปชมตามบรรยากาศ เสี้ยนฟังเสี้ยนแพ้ ได้หน่อยได้หลายช่วงนี้ก็ ปูปลาหน้าน้ำก็ขึ้นหลายแล้วปลาบึกใหญ่ก็ขึ้นแล้ว ปลานิ่นก็หลายปลายีสกปลานวลจันทร์มีหลากหลายปลาครับน้องเนี่ย โอ้คนน่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่คนน่ะ เบิ่งครับเบิ่งครับปลายีสกตัวใหญ่ ขึ้นแล้วคนน่ะ โอ้หมานหมานแพ้แดงนี่หมาน
ครับป่าของป่าของตอนกะลานะครับ
เอาละครับโอ้เสียนฟังกันได้หลายครับบางคนน่ะ เด็กๆครับนี่เสียนวัยรุ่น คุ้มค่าเราดิเนี่ย
บอกโน่หัวมวนนะครับเนาะ จากนี่ขึ้นเราได้บาทเนี่ย ปลาเมื่อกี้อันพ่อใหญ่เสา
เอาละครับบรรยากาศดีๆคึกขึ้นคึกขึ้น
เอาขึ้นมาสั่งเลยนะเอาขึ้นมาขายเลย
เอายกปลาช่วยบ้างนะเป็นไง
พ่อใหญ่
เอาครับโอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
พี่น้องครับเห็นว่านี่ละ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ภูมิใจเด้เห็นพี่น้องมาสั่งปลาใหญ่นะครับ โอ้ยเอาพ่อไปแล้วไปหาบ้านแถวคนนั้นไหน จัดเอามาเนี่ยห้าร้อยนี่เป็นชื่ออันอันนำมานามาเนี่ย
โอ้ปลาบึกใหญ่ปลาบึกใหญ่ โอ้ตัวใหญ่แล้วคนน่ะ มาครับปลาบึกใหญ่คนน่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วปลาบึกใหญ่ขึ้นแล้ว โอ้คนน่ะ ตัวใหญ่ๆแล้วปลาบึก สุดยอดสุดยอด บรรยากาศรอบฟังกับเซียนฟัง เซียนฟังก็หลายครับผม บรรยากาศแดดร้อนๆเล่นน้ำเย็นๆ อ๋อโอ้ได้หลาย สองร้อยใกล้คุ้มค่าแล้ว
สิบบาทสามกิโล
เอาครับเพิ่นเอาปลาใหญ่ขึ้นมาแล้วเสียนแพ้เอาปลาขึ้นมาแล้วครับเพิ่ง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เต็มถุงเอาขึ้นมาซะสิโอ้ยมันเต็มถุงแล้วปลาบึกใหญ่
ปากการกิโลปาก
ปลาบึกใหญ่ปลาบึกใหญ่ โอ้ครับ สุดยอดสุดยอด
อวบอวบอ้วนอ้วนนะครับ
เออมันน่ะ เอาขึ้นมาแล้วครับเสียนแพ้ ปลานิลตัวใหญ่ๆ อ๋อ อ๋อครับเบิ้งคนน่ะ ได้หลายแล้ว เต็มถุงเต็มถุงหมานหมานหมานหมดครับ เซียนแพ้ขึ้นฟังไปแล้วครับ แฟน โอ้ครับได้หลายแล้วเซียนฟังก็ได้หลายแล้วครับมันน่ะหมาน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  โอ้
ไปแล้วก็เขียนไว้เด้อบาทเนี่ย เอามาฟังขอใช้การเลยนะครับผู้ใหญ่บ้านยืนอยู่นี่จกผมปีนะครับให้เว้าไฟกับเว้าพี่น้องเลย โอ้ยอกเอาเอาเลย อันจังของเคยแก่ตกปากเอาไม่หลอกขึ้นได้อยู่ เออเอาปลามาขายได้พี่น้องเด้อหม่อมไปทางไหนเหรอเฮ้ยเพื่อนหม่อมยางไป
นะครับเซียนฟังกันได้หลายครับคนน่ะ เซียนมาจากบ้านไหนครับเนี่ย
ปลาให้ว่า
นอนแดง
เออพี่น้องครับก็ดีลูกบ้านวัดเดียวแล้วว่า
เรามาทางฟังทางนี้ครับเซียนมาจากบ้านไหนครับเนี่ย โอ้ชุมเสียงตัวใหญ่ๆครับ
ก็แมนผู้บ้านนะครับใจดีพี่น้องครับแล้วใจดีแล้วเด้อ
ครับผม เซียนฟังก็ได้หลายพอสมควรนะครับ ผู้ได้หน่อยผู้ได้หลาย
กินน้ำไปที่น้ำที่น้องกิน
ผู้หมานก็มีผู้ว่าหมานก็มี
น้ำได้
มันน่ะ
เอาเชิญนะครับเด้อพี่
มันปลานิ้นใหญ่
ปลา
ส่วนมากเซียนแพ้ที่ได้หลายครับเบิ้ง
ใหญ่ปากแดง
เซียนเซียนแพ้ที่ได้หลายเพราะว่าปลานี่
เจ็ดสิบบาท
แพ้นี่บ่หลายแต่ว่า เซียนฟังก็จะบ่ได้สู่เซียนแพ้ดอกเซียนแพ้ได้ได้หลายอยู่ เพราะว่า แพ้บ่เต็มหนองกับปลาก็จะอยู่กลางๆ
ปลามาตัวหนึ่งเลยเด้อครับเตรียมตัวง่ายจากเพื่อน
ครับ
รถเจ็ดสิบค่ะ
โลเจ็ดสิบ
หาปลาเป็นลาบ